กินข้าวหรือยัง เฮ้ยเฮ้ยน้องละบอกป้าหน้าเมาเมื่อไรหิวข้าวก็แวะมาหาผมอยู่นี่เด้อพอพอพอ มานี่พอมานี่เข็นมานี่เข็นมานี่ เข็นเข้ามาเข็นเข้ามา มามามานี่มานี่มาหาผมนี่ เจ้ากินข้าวแล้วยังนี่แดดแดดฮ้อนๆนี่มานั่งเซามีแห้งก่อน มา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  นะเข้ามาก่อนมันแดดมันแดด กินข้าวแล้วบ่ มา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 หาผมนี่ แดดโอ้ย มันแดด คือได้ คือได้เข็นกลางแดดทั้งแท้
ถึงที่แล้วครับหาเลยครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ มามาเขาโฮมกันกินข้าวแล้วบ่
ย่างครับเดี๋ยวพ่อเขามาผมว่าที่หามองกินมองดู
มามามานั่งของผมดิมามานั่งของผมดิมาสิสั่งข้าวให้กิน เดี๋ยวมาเอาของผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ มามาเขียนมา มา นี่มาเอาดินี่มาเอาขวดนี่ไปขายไป มาเขียนมานี่ อันนี้ขายได้วะนี่
ได้ครับได้
แบบนี้เขาให้วะเขาขายวะ
ครับ ขายครับ
ฮะ
ขายครับ
อันนี้สามารถเอาไปขายได้ไหมวะเอาผมให้เด้อ
ครับผม ครับผม
เอาแม่เหมือนเลยดิยกเอา กินข้าวหรือยัง
นั่งอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องละบอกป้าน้ำเอาน้ำปลามาขวดหนึ่ง อยู่บ้านไหนพอ
มาตาตุ๊กเสียวครับ
ทากกเสียว
ครับมีง่ายบ้างอยู่
มันทากกเสียว
ครับ
อายุหลายมาเลยนะครับพอ
ตอนนี้หกสิบเจ็ดครับ
สวัสดีครับโอ้ยังแข็งแรงนะครับพี่น้องครับ คนอุบลบ้านห่อเนาะ
ครับ
ผมให้กำลังใจด้วยพอเด้อหูจักซื้อผมบ่
ครับ จ้าครับจอด
ซื้อหยัง
จอนนี่มือปราบ
โอ้
ผมว่าพักนี้ผมไม่ได้มาเพราะว่าผมมาทางนั้นเลยมา
เอามาว่ายืนเขาห่มหนูว่าเขาห่มเนี่ยเออมันแดดหนู เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวมื้อนี้ผมให้พวกลังพวกขวดเด้อ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาน้ำให้กิน
ครับผม
มีข้าวกินหรือยัง
นี่ครับเลย
ได้ยังมา
ผมได้ผมกินอาหารจืดนะครับ
น้ำจืดมันบ่
ครับ
เอากินน้ำเด้อนี่คือน้ำใจผม
ครับ ครับ
เอานี่ละสู่สู่ชีวิตเป็นคือกันผมก็สู่พ่อก็สู่เนาะ
ครับผม
บ้านอยู่บรรทัดกุกเสียว
ครับนี่เลยครับ
ใกล้ๆเนาะพอเนาะเป็นกำลังใจพอเด้อ <laughs> เมื่อไหร่หิวเขาก็แวะมาหาผมอยู่นี่เด้อ
ครับผมไม่ค่อยได้มาผมลงทางอยู่นี่ครับ
แม่นบอกบอกกันในขันพานมาทางนี้ขันหิวกับมาบอกลูกน้องผมเลยลาบต้มเดี๋ยวผมผมเลี้ยงบ่บ่เอาเงินนำ
เพราะว่า ครับครับครับ ครับครับ
นะเอาเอาเอาไปใส่รถไว้ได้ยังล่ะครับเขาได้ยังมีอยู่บ่มีกับเขาอยู่บ่
อ่า นี่นี่ครับนี่
มีเขาบ่
นี่ครับน้อง
เออนี่ครับชีวิตคนเท่าครับ คลิปนี้สะท้อนไปยังคนอีกหลายๆคนนะครับที่ให้เห็นเนี่ยครับเล่ายังสู่ชีวิต อีกบางคนโบหูจักเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานไปหาหลอกหาตุ่มหาโกง หาสร้างปัญหาไปค้ายาหรือไปเป็นมิจฉาชีพนะครับคลิปนี้นะครับสะท้อนในสองละสองแบบหนึ่งคือกำลังใจที่มีให้กันในสังคมไทย สองก็คือแบบอย่างของการสู้ชีวิตนะครับ ดูดิครับแกตากแดดแดดแดดแกก็เดินทางออกหากิน วันนี้มาเจอจอนนี่นะครับ จอนนี่ <laughs> เลยเอาน้ำให้เพื่อนกิน อ่าพอ พอซื้อเหรียญซื้อยัง
ซื้อพญายมือครับ
พอยังวือเนาะโอ
ครับบรรดาเพื่อนเสียวนี่กันเพื่อน
้ ทางเสียวเนาะเอาไอ้กะเดี๋ยวยกเอาเลยเด้อครับเป็นกำลังใจพอเด้อ
ครับผม ครับ
สู้ๆเด้อพอเด้ออ่าสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ให้ก่อนนะ ขอให้ผมอายุยืนคือพอกับพ่อ
ครับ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 
ครับ สาธุพ่อเอา
อย่าเลี่ยงเลยครับนะ
อ่าเดี๋ยวพอ ขาดเหลือนั้นก็บอกผมแนวกินนะ
ครับ
เอาโอเคครับพี่น้องครับขอเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตทุกๆท่านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ